สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้ามากินต้มถั่วเขียวกับยายโหลด วันนี้ยายโหลดต้มถั่วเขียวจ้ะ รสชาติแซ่บแซ่บจ้ะ เดี๋ยวยายโหลดชิมก่อน ถั่วเขียวสูตรคนไกลบ้านจ้ะ และยายโหลดทำง่ายๆจ้ะ ก่อนทำยายโหลดก็ เอาถั่วเขียวแช่น้ำไว้ก่อนจ้ะ แช่น้ำร้อนไว้ประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงจ้ะ แล้วก็มาบีบีบีให้มันแตกสักหน่อย เวลาต้มมันจะได้สุกเร็วจ้ะ ต้มแป๊บเดียวจ้ะเละตุ่มเปะเลย เมื่อก่อนยายโหลดทำไม่เป็นจ้ะ ยายโหลดก็ ตั้งน้ำร้อนแล้วก็เอาถั่วเขียวลงไปต้ม พอต้มต้มเป็นวันจ้ะไม่สุก ตอนหลังมา ยายโหลดก็ถามพี่กูจ้ะ พี่กูเกินจ้ะ พี่กูเกินก็เลยบอกว่า ให้เอาถั่วเขียวน่ะแช่น้ำอุ่นไว้ ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมง เสร็จแล้วก็บีบีบีถั่วเขียวมันก็ถึงจะต้มสุกเร็วจ้ะ พอแช่น้ำร้อนเสร็จได้เวลายายโหลดก็เอามาต้ม ต้มถั่วเขียวให้มันสุกก่อนนะจ๊ะค่อยใส่น้ำตาลยายโหลดต้มใส่น้ำตาลใส่เกลือจ้ะ ยายโหลด ใส่อันนี้โลนึงบวกกับน้ำตาลโลนึงจ้ะ พอบานเยอรมันเห็นเขาถามว่าเธอเทน้ำตาลใส่อะไรวะ ยายโหลดเลยบอกว่าใส่ถั่วเขียว พอบานเยอรมันตกใจจ้ะ น้ำตาลหนึ่งกิโลจ้ะ กลัวอ้วนแต่ว่าใส่น้ำตาลไปโลนึง แล้วก็ใส่เกลือไปช้อนนึง แต่ว่าพอต้มเสร็จแล้ว รสชาติพอดีจ้ะ ไม่หวานไม่เค็มพอดีดีจ้ะปลาแหลมปลาแหลม แต่เวลากินยายโรสชอบกินทีละครึ่งกิโลจ้ะ นิดหน่อยไม่อ้วนจ้ะยายโรสเป็นคนชอบกินของหวาน กินได้หมดวัน กินของหวานเสร็จก็ออกกำลังกาย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวอ้วนจ้ะ รักษาหุ่น เมื่อก่อนสมัยอยู่เมืองไทย ยายโรสเคยไปทำงานอยู่ร้านของคนจีนจ้ะ ความใฝ่ฝันยายโรสก็อยากมีแฟนเป็นคนจีน พยายามหาร้านที่ทำงานเป็นเฉพาะร้านคนจีนจ้ะ เพื่อเจ้าของร้านเขาจะมองเห็นความงาม จะได้เอามาเป็นลูกสะใภ้หรือเป็นเมียน้อยคนจีนจ้ะ ยายโรสเล่าขำๆนะจ๊ะ แล้วร้านคนจีนเขาจะชอบต้มถั่วเขียวให้กินจ้ะ ต้มมันทุกวัน ยายโรสก็หัดจากร้านคนจีน ยายโรสก็เลย พอได้มั่งจ้ะ แต่ว่าสมัยนั้นยายโรสยังเป็นเด็กน้อย ยายโรสก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เวลาช่วยเขาทำยายโรสก็แค่คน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  อีตอนเริ่มทำวิธีทำอะไรยายโรสไม่เคยทำหรอกจ้ะ มีแต่เจ้าของเขาทำให้ แล้วยายโรสก็ไปคอยยืนคนคอยตักใส่ถ้วย แล้วก็กินจ้ะ จากนั้นมา ยายโรสก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ้าวถั่วเขียวมันต้มใส่น้ำตาลกินมันก็อร่อย ยายโรสก็หัดทำมาเรื่อยจ้ะ แต่ทำผิดทำถูกไม่รู้สูตรสักที แต่วันนี้ทำถูกต้องจ้ะ เอาแช่น้ำร้อนเอาไว้ แล้วเราก็บีให้มันแตกสักหน่อย แล้วก็ล้างน้ำสักสองสามน้ำ แล้วก็แช่ต่อ แช่ไปอยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมง เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำร้อน พอน้ำร้อนเดือดแล้วก็เอาถั่วเขียวลงไปใส่ แล้วก็ต้มต่ออีกประมาณสามสิบนาทีจ้ะ แล้วก็สุกเละตุ่มเปะแบบนี้จ้ะ ง่ายจน เวลา เวลาเขาทำถั่วงอกนะจ๊ะเขาเรียกอะไรเพาะถั่วงอก เขาก็เอาถั่วเขียวอันนี้แหละจะทำยายเลิกเคยทำตามเขา ยายโรดก็แช่น้ำร้อน แช่น้ำร้อนเสร็จ ยายโรดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกจ้ะพอแช่น้ำร้อนเสร็จ ยายโรดก็เอาไป ผึ่งผึ่งให้มันแห้งนะจ๊ะเขาเรียกอะไรเอาไปผึ่งเอาไปสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ เสร็จแล้วยายโรดก็ ใส่ซึ่งที่มันเป็นรูๆนะจ๊ะแล้วก็เอาผ้าขาว มาวางข้างบน แล้วถั่วเขียวลงไปปิดไว้สองสามวันจ้ะแล้วก็มาเปิดดู ปรากฏว่าถั่วเขียวก็ยังเป็นถั่วเขียวจ้ะ ยายโรดก็ลอง ลองไหมจ้ะสูตรไหม เขาบอกว่าเอาถั่วเขียวไปต้มในน้ำร้อน ยายโรดก็เอา ถั่วเขียวไปต้มในน้ำ เอาไปต้มในน้ำร้อนไว้สักพักนึง ยายโรดก็เอาออกเทน้ำออกแล้วก็ใส่ซึ่งเหมือนเดิมจ้ะจ้ะเอาผ้าผ้าขาวลง ผ้าขาวลงแล้วก็เอาถั่วเขียวลงไป จากนั้นปิดไว้สองสามวัน ผลปรากฏว่า ไม่เป็นอีกจ้ะ ถั่วเขียวก็ยังเป็นถั่วเขียวแถมเป็นลายอีกต่างหากจ้ะ สูตรทำถั่วงอกยายโรดก็เลยไม่สำเร็จ ก็เลยเลิกทำจ้ะ ปกติยายโรดจะเป็นแบบ อะไรที่ทำไม่ได้ยายโรดจะต้องทำให้ได้จ้ะ แต่ว่าเป็นเป็นบางเรื่องจ้ะไม่ใช่ซะทุกเรื่อง ตอนแรกยายโรสจะ ซื้อถั่วซื้อถั่วเขียวมายายโรสว่าจะทำถั่วงอกจ้ะ จะลองเพาะถั่วงอก ทำไมคนอื่นเขาเพาะได้ทำไมยายโรสเพาะไม่ได้สักที ยายโรสนึกถึงอดีตยายโรสเลยไม่กล้าเพาะจ้ะกลัวจะทิ้งถั่วงอก ยายโรสก็เลยเอาถั่วงอกแช่น้ำไว้ตัดสินใจใส่หม้อต้ม ต้มให้มันเปื่อยซะเลยจ้ะก็เลยกลายเป็นถั่วงอกต้มใส่น้ำตาล รสชาติแซ่บแซ่บจ้ะ ทำแบบนี้ง่ายกว่าจ้ะ จากเพาะถั่วงอกเลยกลายเป็นต้มถั่วเขียวจ้ะ ช่วงนี้ยายโรสยังไม่ได้ไปทำงานจ้ะ ยายโรสอยู่ในช่วงพักร้อน ว่างๆยายโรสก็ทำกับข้าวทำขนมกินเอง ไปเที่ยวมั่ง ไปหนุ่มไปนี่จ้ะ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มจ้ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องยายโรสด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย